ยกที่3ครับ เนี่ยเขาเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกหากิน ไปกวาดล่างนี่แหละ อีกแล้วครับ เอ๊ะจับได้แล้ว กวาดล่าง โดโดแป๊บซี่เตรียมตัวเลยนะครับ
เจนกโดโดเตรียมตัวเลย บอกให้หน่อยโดโดกับแม็กซี่ มา ฮุกซ้ายไม่ถึงแม่ นี่ครับ
ความใหญ่อะครับ
นี่ครับซ้าย นี่ครับโหนแล้ว นี่ครับ หนังชีวิต มา หมัดขวาไป เตชิน ซ้ายมาซีโฟ นี่ครับ ซีโฟต้องใส่เกียร์5ยัดเกียร์6แล้วคุณก้องซ้ายไปเม็ดหนึ่ง
โอ้
บิดออกลงไหมเสียบขวาไปเตชินเด้งมาซีโฟ ดูครับ ตีขวาไปเตชิน ซีโฟรัดไว้เอาแล้วครับไม่ลงแล้วครับอย่างนี้ครับ มา ดูกันยาวๆครับดูครับ
ยังไง ยังไง
ศอกไปเตชินตีขวาไปเตชิน ซีโฟ ยัดซ้ายอัดฉีดรวมแล้วเนี่ย 3,000 เอาตีขวาไปเอา
อ้าว
<laughs> ฮุกซ้ายเอา
ลูกหากินมาอีกแล้วครับ
นี่ครับ ฮุกซ้ายหมัดมาโดน ยังไม่ชัดเจนรัดไว้ ตีซ้ายมาซีโฟ อ้าว <laughs> นี่ครับ ฮุกซ้าย นี่ครับ ซ้ายไปซีโฟตีขวามาเตชิน อ้าวตีโอ้นี่ครับ กระจับหลุดหรือเปล่าครับ ดูแม่
<laughs> โยนทิ้งเอาดื้อๆแล้วครับ
<laughs> นี่ครับ แม่
แต่ก็ต้องขอชมเชยหัวจิตหัวใจของซีโฟร์แล้วครับ
นี่ครับ
เนื่องด้วยสรีระ หมดยกสุดท้ายครับ ชูมือไปที่น้ำเงินก็เตชินขวัญใจเยาวราชชนะไปโดยคะแนนครับ ก็ ขอปรบมือกับทางด้าน